สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องสาวดา สมพิศน้อย มื้อนี้สิมายำมะม่วงกินเนาะ ยำ ยำบักม่วง ยำบักม่วงเรามีหยังแหน่ ขั้นตอนที่แรกเราก็ตำบักพริกสด ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วนะจ๊ะ อย่าน้ำลาย อย่าน้ำลายออกนะ รอติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ จะใส่น้ำปลา ใส่ตอนใหญ่ๆไปเลยจ้า แล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน คลุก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 ให้เข้ากันนะจ๊ะ ทีนี้มันก็จะตื่นตาตื่นใจ หอม ใส่น้ำปลาแดกอีก โอ้ย เป็นแต่แซ่บแท้น้อบัดนี้เนาะ ติดตามตอนต่อไป ใส่มะม่วงยำลงไป ใส่มะม่วงลงไปนะจ๊ะ แล้วก็คลุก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 ให้เข้ากัน หอมบ่จ้า หอมบ่ ผลดีผลดี ป๊าด อดใจบ่ได้กันทุกคนเลยเนาะจ้ะนี่เนาะ มาเลยบาดนี้เรา มากินนำกัน ขั้นตอนต่อไป ชิมเบิ่งก่อน อืม คือสมาแซ่บแท้น้อบาดนี้เนาะ ต่อมาก็มองดูดีๆจ้า ใส่ถ้วยเลย ใส่ถ้วยแล้วนะ เป็นจั่งใดจ้า ยั่วๆ เสียงโคกยั่วๆ น้ำตาออกเลย ไปจ้ะ ไปกินกันเลย ไปกินกันเลย เบิ่งคักๆจ้า สีสันเป็นตาแซ่บปานนี้ วิธียำมะม่วงแซ่บๆ ต้องถ้วยนี้จ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อจะติดตามคลิปต่อไปนะจ้า บ๊ายบาย